อ่ะโอเคครับ เรามาต่อกันนะครับ ถึงเรื่องเอ่อเมื่อกี้ที่ครูบอกก็คือ การทำให้วัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าให้มันมีความเป็นประจุ อาจจะเป็นประจุบวกก็ได้ หรือประจุลบก็ได้ทำได้ สาม วิธีคือ เอ่อการขัดถูนะครับ การสัมผัสและการเหนี่ยวนำนะ โดยที่ ด้วยความที่ว่าตอนแรกตอนตอนปกติเนี่ยวัตถุมันจะมีสภาพเป็นกลางใช่ไหมการทำให้วัตถุไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ย ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าการถ่ายโอนประจุนะครับ ต้องทำให้เกิดการถ่ายโอน ประจุไฟฟ้า ทีนี้ การถ่ายโอนประจุไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะถ่ายโอนได้ทั้งประจุบวกและประจุลบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้ ด้วยความที่ว่าอะตอมเนี่ย เราจะเห็นว่าโปรตอนเนี่ยมันอยู่ในเนื้อเลยใช่ปะ มันอยู่อัดแน่นกันในเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตอนเนี่ย มันจะเกิดการถ่ายโอนได้ยากมากๆนะครับ ได้ยากมากๆ เพราะมันฝังอยู่ในเนื้อ แต่ว่าไอตัวอิเล็กตรอนเนี่ยที่มันวิ่งวนอยู่เนี่ย มันสามารถที่จะหลุดออกไปได้ง่ายนะครับ สามารถหลุดออกไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นให้เราจำนะ เอ่อ ไอการที่ทำให้วัตถุไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ยทำได้โดยการถ่ายโอนประจุไฟฟ้า ซึ่งการถ่ายโอนนั้นเนี่ยเราจะถ่ายโอนได้เพียงแค่ประจุลบเท่านั้นนะครับ ประจุ ลบ เท่านั้น ประจุบวกไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เพราะมันอยู่ในเนื้อ โอเคนะ อ่ะผ่านนะครับ เอ่อ อ่ะมาถึงอันที่หนึ่งนะครับ การขัดถูเพื่อทำให้วัตถุมีประจุเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นได้ยังไง เรียนดูอันนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเข้าเรื่องตรงนี้นะครับ ครูขอพูดถึงเรื่องการวาดรูปของครูอีกนิดนึงก็คือว่า สมมุติว่าครูจะวาดจะวาดผ้าตรงเนี้ยผ้า กับ กับตัวแท่งอันนี้คือแท่งแก้วนะครับ ถ้าครูจะวาดเนี่ยครูวาดงี้นะครับอ่ะผ้าครูวาดงี้ แล้วก็แท่งแก้ว ครูวาดงี้ ทีนี้ การวาดภาพแล้วจะแสดงประจุไฟฟ้าที่มันมีอยู่ในตัวของมันเนี่ยมันสามารถวาดได้หลายวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ การเขียนประจุ ลงไปนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่น สมมุติว่าครูอยากจะให้ผ้าตรงนี้มีมีความเป็นกลางทางไฟฟ้า และแท่งแก้วตรงนี้มีความเป็นกลางทางไฟฟ้า ครูก็เขียนเป็น บวกลบ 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 อย่างเงี้ยเท่าๆกัน นะครับ แท่งแก้วก็เหมือนกันนะ บวกลบ ลบบวก บวกลบ ลบบวกเงี้ย จะเห็นว่าถ้าสมมุติว่า บวกกับลบ บวกกับลบมันเท่ากันหมดนะครับ มันก็จะหักล้างกัน ให้กลายเป็นกลางนะครับ เหมือนกับแท่งแก้วตรงนี้ บวกลบเท่ากันนะครับ สุดท้ายกลายเป็นกลาง อันนี้คือวิธีการวาดแบบที่หนึ่งนะ ส่วนแบบที่สองก็คือ คือไหนๆมันก็หักล้างกันหมดใช่ปะครูก็ไม่ได้วาดอะไร ครูก็เขียนโล่งๆอย่างนี้นะครับ โล่งๆอย่างนี้ความหมายก็คือไม่ใช่ว่าข้างในไม่มีประจุไฟฟ้านะ แต่ว่าความหมายก็คือข้างในเนี่ยมันมีบวกเท่ากับลบนะครับ เหมือนกับด้านล่าง ด้านล่างครูวาดแท่งแก้วครูวาดแค่แท่งแก้วอันนี้เฉยๆ ความหมายก็คือแท่งแก้วตรงนี้เป็นกลางทางไฟฟ้า ผ้าตรงนี้เป็นกลางทางไฟฟ้า โอเคนะครับ อันนี้คือการวาด ทีนี้อันนี้คือการวาดวัตถุที่มีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้า ถ้าเป็นวัตถุที่มีประจุล่ะ ครูจะวาดยังไงนะครับ อ่ะเรามาดู ถ้าสมมุติเป็นผ้าอย่างนี้ มันมีวิธีวาดสองแบบเหมือนกัน เมื่อกี้ เมื่อกี้อันนี้หนึ่งใช่ไหม อันนี้สองนะครับ ถ้าวัตถุมีประจุไฟฟ้า วิธีวาดอันที่หนึ่งก็คือวาดแบบเต็มๆ ก็คือเขียนประจุไปเลย บวกลบ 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 เนี่ย และครูก็เขียนเพิ่มไปว่าเป็นลบ ลบเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าถ้าเรานับเนี่ย ก็คือเราจะนับว่าตรงนี้หักล้างกัน หักล้างกัน หักล้างกันนะครับ สุดท้ายเหลือลบสองตัวตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้เป็นวัตถุประจุลบ โอเคนะ อันนี้คือวิธีวาดแบบที่หนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นวิธีที่สอง ซึ่งง่ายกว่านั้น ก็คือเราไม่ต้องวาดไอ้ที่มันจะหักล้างกันหมดเนี่ย หักล้างกันเนี่ย เราไม่ต้องวาดนะครับ เพราะมันหักล้างกันหมด เราจะเขียนแค่ตัวที่มันเกินมาก็คือลบสองตัว แบบนี้ มันก็คือวัตถุประจุลบเหมือนกันทั้งคู่นะ อันนี้ความหมายเหมือนกันนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าครูเขียนลบแบบนี้ ไม่ใช่ว่าในนี้มันไม่มีประจุบวกนะ แต่ว่าประจุบวกที่เหลือมันจะเท่ากับประจุลบ และประจุลบมันเกินมาสองตัว แค่นั้นเองนะครับ แท่งแก้วก็เหมือนกัน สมมุติว่าเป็นแท่งแก้ว สมมติครูวาดเป็นบวกลบ ลบบวก บวกลบ ลบบวก แล้วบวก แล้วบวกมันมี มันมีบวกเพิ่มมา สมมุติเพิ่มมาสี่ตัวนะครับ ครูอาจจะไม่เขียนแบบนี้ก็ได้ ครูอาจจะวาดแค่ประจุส่วนเกินนะครับ ก็เป็นบวกสี่ บวกสี่ตัวนี้นะครับ บวกสี่ตัวที่มันเกินมา สาม สี่ นะครับ ก็วาดเป็นบวก บวก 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 แบบนี้ โอเคนะ ถ้าวัตถุที่เป็นกลาง อาจจะวาดบวกลบเท่ากันก็ได้ หรือว่าไม่วาดเลย ส่วนใหญ่ครูจะไม่วาดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวัตถุที่มีประจุเนี่ย อาจจะวาดทั้งหมด แล้วมันมีเกินมาก็ได้ หรือจะวาดแค่ที่เกินก็ได้นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผ่านไป ทีนี้มาเข้าเรื่องของเรานะครับ การขัดถูกันทำให้วัตถุมีประจุได้ยังไงนักเรียนดูนะครับ สมมุติว่าครูมีผ้า ผ้านี้ กับมีแท่งแก้วนะครับ สมมุติว่าครู สมมติครูวาดเป็นประจุแล้วกันนะ เป็น บวกลบ บวกลบ ลบบวกลบบวก บวกลบบวกลบแบบนี้นะครับ เป็นกลาง อันนี้ก็บวกลบลบบวก บวกลบ ลบบวก เป็นกลางทั้งคู่นะครับ ถ้าสมมุติเราเอาสองตัวนี้มาถูกันนะครับ ถูกัน ครูวาดอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น เป็นผ้าแล้วกันนะ อ่ะ การเอาวัตถุสองอันมาถูกันเนี่ย วัตถุสองชนิดเนี่ยมันจะมีการสูญเสียอิเล็กตรอนเนื่องจากการถูต่างกันนะครับ ในที่นี้เนี่ย ตัวแท่งแก้ว ตัวแท่งแก้วตรงเนี้ย มันจะสูญเสียอิเล็กตรอนได้ดีกว่า มันสูญเสียอิเล็กตรอนได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวครูเขียน แท่งแก้ว สูญเสีย อิเล็กตรอนได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นพอถูไปถูมาแล้วเนี่ย ถูไปถูมาแล้วเนี่ย อิเล็กตรอนมันจะถูกถ่ายเทเนี่ย เข้าเข้าออกออก เข้าเข้าออกปุ๊บ แต่แท่งแก้วมันสูญเสียอิเล็กตรอนได้ดีกว่า เพราะฉะนั้น มันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ลองดู เมื่อกี้ เอ่อ เมื่อกี้ครูสอนแล้วว่าไอ้บวกเนี่ยมันเคลื่อนที่ไม่ได้ใช่ไหม บวกมันจะยังเหมือนเดิมนะครับ บวกจะอยู่ที่เดิม เดี๋ยวครูวาดบวกก่อน เอ่อ บวก ลบ บวก ลบ ลบ บวก ลบ บวก บวก ลบ บวก ลบ นะครับ อันนี้ครูวาดบวก เป็นวาดบวกก่อนนะ อ่ะ แบบนี้ ทีนี้เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า เอ่อ ไอตัวอิเล็กตรอนเนี่ย ไอแท่งแก้วมันสูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นพอถูไปถูมาปุ๊บเนี่ย อิเล็กตรอนในแท่งแก้วเนี่ย มันจะเคลื่อนที่เข้าไปในผ้าตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนแรกที่มันมีอิเล็กตรอนอยู่สี่ตัวใช่ไหม มันก็จะเหลือแค่สมมติครูสมมุตินะ เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นๆเนี่ยไปอยู่ใน ผ้าหมดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ทีนี้พอ พอถูเสร็จปุ๊บ เราเอา เราเอาผ้ากับเอาตัวแท่งแก้วเนี่ยแยกออกจากกัน นะครับ ทีนี้มันก็จะทำให้เราได้ว่าไอ้ตัว ตัวแท่งแก้วตรงเนี้ย ถ้าเราวาดแบบที่ แบบที่วาดแค่ส่วนเกิน วาดแค่ประจุส่วนเกินนะ เราก็จะไม่ต้องวาดตรงนี้ใช่ไหม เพราะมันมีบวกลบมันตัดทิ้งได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาครูวาดครูก็จะวาดแค่ว่าบวกส่วนเกินตรงนี้นะครับ แท่งแก้วก็จะกลายเป็นวัตถุประจุบวก ส่วน ผ้านะครับ ผ้าตรงนี้ ไอตัวที่มันเท่ากันครูก็ไม่นั่นนะ ไม่เขียนนะครับ เหลือเป็นลบเนี่ย ลบ ลบเกินมาสามตัวครูก็วาดแค่ลบนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็นลบ ลบ ลบ ดังนั้นจะได้ว่าแท่งแก้วกลายเป็น วัตถุ ประจุบวก ผ้าก็จะกลายเป็นวัตถุประจุลบนะครับ โอเคนะ อีกรอบนะ การขัดถูกันทำให้เกิด ทำให้เกิด วัตถุที่มีประจุได้ยังไงก็คือ วัตถุแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมี การสูญเสียอิเล็กตรอนที่ไม่เท่ากันนะครับ ในที่นี้แท่งแก้วสูญเสียอิเล็กตรอนได้ดีกว่า ดังนั้น มันจะสูญเสียอิเล็กตรอนไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวมันเองเนี่ย อิเล็กตรอนมันจะน้อยกว่าโปรตอน ดังนั้นมันจะมีความเป็นประจุบวก ส่วนผ้าเนี่ยมันรับอิเล็กตรอนมา ดังนั้นอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนในผ้ามันจะเยอะนะครับ มันจะเยอะกว่าโปรตอน ดังนั้นมันจะกลายเป็นวัตถุประจุลบ แค่นี้นะครับ โอเคนะ คือครูครูเขียนมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราเราเห็นภาพแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า ด้านบนเนี่ยแท่งแก้วเนี่ยมันมีแค่ประจุบวกและผ้ามีแค่ประจุลบนะ แต่ว่า ไอเนี้ยเขาวาดแค่ประจุส่วนเกินเฉยๆนะครับ โอเค น่าจะผ่านนะครับ ทีนี้ เมื่อเราเอาเมื่อกี้เราเอาแท่งแก้ว แท่งแก้วมาถูกับผ้าใช่ไหมกลายเป็นวัตถุประจุบวกและวัตถุประจุลบแล้ว ถ้าสมมุติเราเอาแท่งแก้วเนี่ยดูนะแท่งแก้วที่เป็นบวกเนี่ยมาผูกเชือกไว้นะครับ ผูกเชือก จากนั้นเอาผ้าตรงนี้ผ้าที่เป็นประจุลบเนี่ยไปจ่อนะครับ วัตถุประจุบวกกับ ประจุบวกกับประจุลบมันจะดึงดูดกันใช่ปะ บวกลบดึงดูดกันนะครับ ดึงดูดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยที่ แท่งแก้วประจุบวกวางตัวเงี้ยนะครับเราเอาประจุลบเนี่ยมา มาเนี่ยมาเจาะเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการดึงดูดกันได้นะครับ บวกกับลบดึงดูดกัน นะ ทีนี้ในทางตรงข้ามถ้าสมมุติเรามีแท่งแก้วที่เราถูแล้วนะสองอันนะครับแท่งแก้วที่เราถูแล้วสองอันมันเป็นบวกทั้งคู่นะครับเอามาจ่อกันมันก็จะผลักกัน หรือผ้านะครับผ้าสมมุติเรามีผ้าสองผืนที่เอาไปถูกับแท่งแก้วเมื่อกี้ผ้ามันจะเป็นประจุลบอยู่แล้วนะครับลบกับลบ เนี่ยเห็นไหมมันจะผลักกันนะครับ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะ ด้านล่างไม่รู้ว่าลูกโป่งเนี่ยเอาไปถูกับอะไรนะครับ แต่สุดท้ายถ้าลูกโป่งมันมี มันมีความเป็นประจุลบปุ๊บเนี่ยเอามา เอามาวางไว้ใกล้กันมันจะผลักกันนะครับ ถ้าบวกกับลบก็ดูดกัน แค่นั้นเอง โอเคนะ อันนี้คือ คือเมื่อเมื่อวัตถุมันมีประจุแล้วมันก็จะเกิดการผลักการดูดกันได้นะครับ แต่ว่าที่มาของการมีประจุก็คือการขัดถูกันนะครับ โอเคผ่าน ทีนี้ครูอยากให้เราเอ่อ รู้จัก ตัวนี้นะครับ Triboelectric Series นะครับ ซีรีส์คือการเรียงกันใช่ไหมซีรีส์คือการเรียงกันนะครับ Tribo เนี่ยคือการขัดถูนะครับ การขัดถูเพื่อทำให้เกิดไฟฟ้านะครับ ทีนี้ เอ่อไอตารางตรงนี้คืออะไรนะครับ คืออย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าวัตถุแต่ละชนิดมันจะมีการสูญเสียอิเล็กตรอนได้ไม่เท่ากันใช่ปะให้เราจำว่าตารางเนี้ยมันจะมีส่วนบนและส่วนล่างนะครับ แล้วก็มันจะมีวัสดุต่างๆเนี่ยเป็นแก้วไนล่อนผ้าพวกเนี้ยเรียงกันนะครับลงมา วัตถุที่อยู่ด้านบนเนี่ย จะ มีการ สูญ เสียอิเล็กตรอน จากการขัดถูเนี่ยง่ายนะครับ ง่ายกว่าข้างบนเนี่ยง่ายกว่า อย่างเช่นนะสมมุติครูเอาแก้ว เอาแก้วมาถูกับ มาถูกับผ้าไหมนะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับ หนึ่งถูกับสอง ไอ้แก้วเนี่ยสมมุติเป็นแท่งแก้วนะครับแท่งแก้วถ้าหนึ่งกับสองข้างบนเนี่ยที่เป็นแก้วเนี่ยข้างบนมันจะมีการสูญเสียอิเล็กตรอน ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นพอมันสูญเสียอิเล็กตรอนไปปุ๊บเนี่ย ข้างในตัวมันอ่ะมันจะมีความเป็นบวก ใช่ไหม สูญเสียอิเล็กตรอนเพราะฉะนั้น โปรตอนก็ต้องมากกว่าอิเล็กตรอนนะครับดังนั้นก็จะกลายเป็นบวกเพราะฉะนั้นเนี่ย การถูกันระหว่างแก้วกับผ้าไหมเนี่ยแก้วก็จะกลายเป็นวัตถุประจุบวกและผ้าไหมก็จะกลายเป็นตัวที่รับอิเล็กตรอนใช่ปะก็กลายเป็นวัตถุประจุลบ นะครับประมาณนี้ หรือถ้าสมมุติครูเอาผ้าฝ้ายมาถูกับ พี วี ซี นะครับหนึ่งกับสองเนี่ย เอ่อไอตัวด้านบนเนี่ยมันมีการสูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่าผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายสูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่า พี วี ซี เพราะฉะนั้น พอถูกันปุ๊บเนี่ยผ้าฝ้ายเนี่ยจะกลายเป็นวัตถุประจุบวก และ พี วี ซี จะกลายเป็นวัตถุประจุลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าตารางเนี้ยมีไว้เพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าการเอาวัตถุหนึ่ง วัตถุหนึ่ง ไปถูกับอีกวัตถุหนึ่งเนี่ย ดูในตารางนี้ถ้าเอา มีมีวัตถุด้านบนกับวัตถุด้านล่างเอามาถูกันเนี่ยวัตถุด้านบนที่สูญเสียอิเล็กตรอนได้ดีกว่าเนี่ยมันจะเป็นวัตถุที่มีประจุบวก หลังการขัดถูแล้วนะครับด้านบน อ่ะเขียนนะ หลังการ ขัดถูกันนะครับ วัตถุที่อยู่ด้านบน จะเป็นวัตถุประจุบวกนะครับส่วนด้านล่างจะเป็นวัตถุประจุลบ โอเคนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ อันนี้คือ ที่คนไทยเขาทำไว้นะแต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีจะมีวัสดุต่างๆเยอะกว่านี้นะครับโดยที่น่าสนใจก็คือข้างบนตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีอากาศด้วยนะอากาศกับผิวหนังมนุษย์ดูนะ ดังนั้นเนี่ยลองคิดดูนะ อากาศกับผิวหนังมนุษย์สมมุติว่าเราเดินเราเดินไปเดินมาหรือเราวิ่งเนี่ยแล้วไปเสียดสีกับอากาศเนี่ย นะครับ มันก็จะเกิดการเสียดสีกันใช่ปะขัดถูเสียดสีกันนะครับทีนี้ ถ้าเราดูในตัวตัวตารางเนี่ยเราจะพบว่าอากาศมันสูญเสียอิเล็กตรอนได้ดีกว่าใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้า สมมุติว่าเราเดินไปเดินมาแล้วเกิดประจุเกิดขึ้นในร่างกายเราเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่า ตัวเราเนี่ย จะมีวัตถุจะเป็น ไอ้ตรงผิวหนังเราเนี่ยจะมีประจุเป็นลบใช่ปะ ส่วนอากาศเนี่ยจะกลายเป็น บวกนะครับเพราะว่าอากาศมันอยู่ด้านบนใช่ไหมด้านบนสูญเสียอิเล็กตรอนได้ดีกว่าก็จะกลายเป็นบวก นะครับประมาณนี้ แล้วก็ ไอ้ตรงส่วนเนี้ยมันอาจจะตอบคำถามเราได้ว่าเอ้ยทำไมเวลาเราเดินไปในห้างอะไรเงี้ย แล้ว เอ่อมันมีไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นตรงผิวหนังของเราก็เพราะว่ามันมันขัดถูกับอากาศได้นั่นเอง นะครับโอเค อ่าอันนี้ผ่านนะครับ Triboelectric Series นะครับ เอาไว้ดูว่า ภายหลังจากการขัดถูแล้วเนี่ยอะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบแค่นั้นเอง อ่ะ ปริมาณของประจุ ที่เกิดเนื่องจากการเสียดสีเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆต่อไปนี้ ก็คือ เอ่อเวลาเราเอาวัตถุสองสิ่ง สองอันนะครับมาขัดถูกันนะครับ มันจะเป็นบวก เป็นบวกลบมากน้อยเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับหนึ่งก็คือชนิดของวัตถุทั้งสอง ดูในตารางนะครับอย่างเช่นว่าถ้าสมมุติครูเอาแก้ว แก้วซึ่งสูญเสียอิเล็กตรอนได้ดีมากๆนะครับ ไปถูกับ พี วี ซี พี วี ซี เนี่ยสูญเสียอิเล็กตรอนได้ได้ยากใช่ปะเพราะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเอาแก้วมาถูกับ พี วี ซี เราจะพบว่าประจุที่เกิดเนี่ยมันจะเกิดได้ได้ดี นะครับ เพราะว่าการสูญเสียอิเล็กตรอนมันต่างกันเยอะ แตกต่างจากการเอาสมมติเราครูเอาผ้าฝ้ายเอ้ยผ้าไหมกับกระดาษมาถูกันนะครับ ผ้าไหมกับกระดาษเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน เพราะฉะนั้นการสูญเสียอิเล็กตรอนเนี่ยมันมันพอๆกัน เพราะฉะนั้น พอถูกันปุ๊บเนี่ย การเกิดบวกลบเนี่ย การเกิดบวกลบเนี่ยมันจะน้อยหน่อย นะครับ ต่างจากแก้วกับ พี วี ซี นะ แก้วกับ พี วี ซี เนี่ยสมมติถูกันเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นบวกเยอะเลยแหละนะครับ นี่ก็จะเป็นลบเยอะๆนะ ประมาณนี้โอเคนะ ดังนั้นอันที่หนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุทั้งสอง ถ้ามันอยู่ไกลกัน ถ้ามันอยู่ไกลกันแสดงว่าการสูญเสียอิเล็กตรอนมัน มันต่างกันเยอะ ถ้าต่างกันเยอะก็คือ ปริมาณประจุที่ถ่ายเทกันมันจะดีนะครับ โอเค ต่อมาอันที่สองคือความรุนแรงนะครับ ของการขัดถูอย่างถ้าเราขัดถูแรงๆมันก็ มันก็เกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนได้ดีใช่ปะ นะครับ โอเค ส่วน อีกอันหนึ่งคือระยะเวลานะครับ ก็คล้ายๆกับความรุนแรงนะถ้าเราถูเยอะๆนะครับ ถูเยอะมันก็ มันก็สามารถที่จะถ่ายโอนได้เยอะเหมือนกันนะครับ อันที่สามอันนี้น่าสนใจก็คือความชื้นสัมพัทธ์นะครับ คือปกติแล้วอ่ะเอ่อตาม ตามห้องอะไรเงี้ยมันจะมีความชื้นอยู่ความชื้นก็คือไอน้ำนะครับ สมมุติเรามีวัตถุหนึ่งที่เราขัดถูมาแล้วเนี่ยอย่างเช่นเป็นแท่งแก้วนะที่มันเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้ ทีนี้ถ้าสมมุติความชื้นสัมพัทธ์มันเยอะเนี่ย ละอองน้ำมันเยอะเนี่ย ไอประจุเนี่ยมันจะถ่ายมันจะถ่ายเท ประจุพวกนี้มันจะถ่ายเท สัมผัสแล้วก็ถ่ายเทกับตัวไอน้ำ ทำให้ ทำให้ตัวประจุเนี่ย สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นกลาง นะครับ โอเคไหมแต่ถ้าความชื้นสัมพัทธ์ต่ำ ก็คือไอน้ำมันน้อยไอน้ำมันน้อยก็คือไม่มีเลย ถ้าไม่มีไอน้ำเลยก็คือประจุก็จะยังคงอยู่ได้นะครับก็จะยังคงอยู่ได้ เหมือนกับที่เราไปอยู่ในห้องแอร์นะครับถ้าอยู่ในห้องแอร์หรืออยู่ในห้างเนี่ย ความชื้นสัมพัทธ์มันจะน้อยนะครับความชื้นสัมพัทธ์น้อยแสดงว่ามันจะเกิดไฟฟ้าสถิตได้ง่ายกว่า นะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอันสุดท้ายก็คือลักษณะพื้นผิวของวัสดุทั้งสองนะเรียบกับขรุขระก็จะเกิดประจุได้ต่างกันนะครับโอเคอ่ะประมาณนี้นะครับ ผ่าน ทีนี้ สิ่งที่ครูอยากให้เราเข้าใจสองตัวคือคำว่าตัวนำไฟฟ้ากับฉนวนไฟฟ้านะครับ ตัวนำไฟฟ้าก็คือ ไฟฟ้าสามารถที่จะวิ่งผ่านได้นะครับ ทีนี้ไฟฟ้าก็คือถือว่าเป็นประจุไฟฟ้านั่นแหละ ทีนี้ ครูบอกเราแล้วว่าสิ่งที่มันเคลื่อนที่ได้ก็คืออิเล็กตรอนใช่ปะเพราะฉะนั้น ตัวนำไฟฟ้าเนี่ยก็คืออิเล็กตรอนสามารถไหลได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นโลหะใช่ไหม อย่างเช่นโลหะต่างๆนะครับ ถ้าเราจำได้เนี่ยตอนที่เราเรียนเคมีนะครับ พันธะโลหะใช่ปะ บวกเนี่ยมันก็จะอยู่เป็น เป็นโครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้าง แต่ว่าอิเล็กตรอนเนี่ยอิเล็กตรอนสามารถไหลได้ ไหลไปไหนมาไหนได้นะครับ เนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยสามารถไหลไปไหนมาไหนได้ เขาเรียกว่าทะเลอิเล็กตรอนใช่ไหม สามารถอิเล็กตรอนสามารถถ่ายเทไปได้นะครับ แต่ฉนวนฉนวนคือไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กตรอนไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น พลาสติกนะครับ พลาสติกเนี่ยไฟฟ้าไม่สามารถ ผ่านได้เลยนะครับ ไม้ กระดาษนะครับ เป็นต้น หรือว่าเป็นผ้าก็ได้นะครับ พวกผ้าอะไรเงี้ยนะครับ เป็นฉนวนไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ถ้าสมมุติครูขัดถู อันที่หนึ่ง ผ้าเหมือนกันนะ อันที่สองก็คือผ้าเหมือนกัน อันนี้ผ้าเหมือนกัน อันที่หนึ่งเนี่ย สมมุติเป็นตัวนำนะ ครูเอาตัวนำมา ในที่นี้สมมุติว่าครูเอาแท่งแท่งเหล็กมา อันนี้เหล็กนะครับ ส่วนอันที่สองครูเอาแท่งแก้วมา เอาพลาสติกดีกว่าพลาสติกนะครับ ทีนี้สมมุติว่าครูเอาผ้าเนี่ยเหมือนกันเนี่ยผ้ามาถูนะครับ ถูตรงเนี้ย เอามาถูแค่ส่วนนี้นะ ส่วนเนี้ยนะครับ ทีนี้สมมุติว่าไอ้เหล็กกับพลาสติกเนี่ยมันมีมันมีการความสามารถในการให้รับอิเล็กตรอนที่ที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาถูกับผ้าพวกเนี้ย มันก็จะได้มันก็จะได้ประจุที่พอๆกันใช่ไหมสมมุติว่า สมมุติว่าผ้าได้เป็นประจุบวกนะครับ นี่ก็เป็นบวก ส่วนตรงนี้เป็นลบใช่ไหมครูถูแค่บริเวณปลายใช่ไหมดังนั้นอันนี้จะเป็นลบนะครับ เป็นลบ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เท่ากัน ทีนี้ยังไงต่อ ความแตกต่างของการถูกันแล้ว แต่ว่า ด้านบนเป็นตัวนำ ด้านล่างเป็นฉนวน มันต่างกัน เพราะว่า ถ้าสมมุติ วัสดุเนี่ยมันเป็นฉนวนเนี่ย ไอตัวประจุที่มันเพิ่มมาตรงเนี้ยมันจะไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปไหนได้ เพราะฉะนั้น สุดท้ายแล้ว ประจุที่ได้จะเป็นภาพนี้เลย นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนำนะครับ ตัวนำเนี่ยเราจะพบว่า ในเนี้ย อิเล็กตรอนสามารถเคลื่อนที่ได้ใช่ปะเคลื่อนที่ได้ ทีนี้อิเล็กตรอนส่วนเกินเนี่ยมันคงจะไม่อยากมาอยู่ใกล้กันใช่ปะเพราะว่าลบกับลบมันผลักกัน เพราะฉะนั้นมันจะพยายามเคลื่อนที่ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นตัวนำ ภาพสุดท้ายมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ลบหกตัวเนี่ยมันจะอยู่ห่างกัน มันจะอยู่พยายามอยู่ห่างกันมากที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าวัสดุที่ถูเป็นเหล็ก สุดท้ายแล้ว ประจุที่เกิดขึ้นจะกระจายอยู่ในผิวเหล็ก แต่ว่าถ้าเป็นฉนวนหรือเป็นพลาสติก มันจะอยู่แค่บริเวณที่ถูเท่านั้น โอเคนะ น่าจะได้นะครับ อ่าทีนี้ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะทำการขัดถูอ่ะ ดังนั้นการ ขัดถูเพื่อทำให้วัตถุเนี่ย มัน มีประจุไฟฟ้าเนี่ย เขาจะนิยมทำกับฉนวนนะครับ เพราะว่าเมื่อถูเมื่อเมื่อเราเอาผ้ามาถูปุ๊บเนี่ยเราจะได้บริเวณนี้ เป็นบริเวณเป็นวัตถุที่มีประจุที่หนาแน่นใช่ไหม เป็นวัตถุที่มีประจุที่หนาแน่นแล้วก็ เราสามารถเอาไอ้ตรงเนี้ยไปทำอะไรต่อได้อีกนะครับต่างจากการเอาตัวนำมาถ้าเอาตัวนำมาถูเนี่ยถูตรงนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย พอถูเสร็จเอาออกปุ๊บ ประจุมันจะกระจายตัวนะครับ ไปทั้งทั้งตัวแท่งเนี้ยทำให้ความเข้มของตัว ประจุเนี่ยมันมันลดลงสมมุติเราเอาตรงนี้ไปจ่อใช่ไหมเอาตรงนี้ไปจ่ออะไรสักอย่างหนึ่งกับเอาตรงนี้ไปจ่อเนี่ย ผลที่ได้เนี่ย เอาตรงนี้ไปจ่อน่าจะดีกว่าใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย การขัดถูเนี่ยเขานิยม เขานิยมใช้เพื่อทำให้เพื่อทำให้ ฉนวน มันมีประจุเกิดขึ้นนะครับ นิยมนิยมทำกับฉนวน โอเคนะเราย้อนกลับไปดูในไตรโบอิเล็กทริกก็ได้นะครับจะเห็นว่า ส่วนใหญ่มันจะเป็นฉนวนทั้งนั้นนะครับเนี่ยแก้วไนล่อนผ้าผ้ากระดาษผ้าเนี่ยนะครับ ยางอะคริลิก พี วี ซี เนี่ยไอเนี่ยไอพวกเนี้ยนะครับเป็นฉนวนทั้งนั้นมีแค่นี้เองเนี่ยเหล็กเงินทองแดงเนี่ยที่เป็นตัวนำนะครับ โอเคนะลิสไอ จดไว้หน่อยนึงว่านิยมใช้กับฉนวนนะครับ สไลด์นี้ก็คือ ในชีวิตประจำวันที่เราเห็นนั่นแหละนะครับ การเอาหวีมาหวีมาขัดถูกับผมใช่ไหม หวีมา มาหวีผมเนี่ยมันก็คือการขัดถูกัน ขัดถูกันปุ๊บ หวีอาจจะกลายเป็นวัตถุประจุบวก แล้วก็ผมก็อาจจะกลายเป็นวัตถุประจุลบ ดังนั้นสุดท้ายแล้วมันก็จะดูดกันได้นะครับ แล้วก็เหมือนกับไอ้แมวตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราเอาแท่งแท่งยาง อันนี้แท่งยางนะครับ แท่งยางมาถูกับผิวของไอ้กับขนของแมวนะครับ มันก็จะเกิดการถ่ายโอนตัวประจุนะครับ สมมุติว่า สมมุติว่าไอ้ตัว แท่งยางมันสูญเสียอิเล็กตรอนได้ดีกว่า มันก็จะกลายเป็นบวก ผิวไอ้ตัวขนก็จะกลายเป็นลบอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายมันก็จะสามารถที่จะดึงดูดกันได้นะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติ วัตถุที่เอามาถูกันแล้วเนี่ย วัตถุที่หนึ่งกับวัตถุที่สองถ้าสมมุติเอามาเจาะกันแล้วมันมัน อันเนี้ยมันมันผลักกันแสดงว่าเป็นวัตถุที่มีประจุเหมือนกัน ถ้าอันนี้บวกอันนี้ก็บวก นะครับ ถ้าลบอีกอันนึงก็ลบ แต่ถ้ามันดูดกันแสดงว่า มันเป็นบวกอันนึงลบอันนึงนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอบคำถามที่ว่าวัตถุเหล่านี้ดึงดูดกันได้ยังไง เพราะว่าลูกโป่งกับผมเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เราต้องเอาลูกโป่งมาถูกับผมก่อน นะครับ ให้มันถ่ายเทเป็นบวกเป็นลบกันก่อนนะครับ หวีก็เหมือนกันนะครับ หวีเราต้องเอาไปหวีผมก่อน เพื่อให้มันเป็นวัตถุที่มีประจุ เนี่ยประมาณนี้นะครับ โอเคผ่านอันนี้อันแรกก็คือเรื่องการขัดถูกันนะครับ